ไอ้กินเหล้าได้เงิน
เตะละ300 400เดินผ่านกันจับเวลา20ครึ่ง20 นาที เขาก็ไม่แย่หรอกไอ เราไม่ได้ซ้อมกูไม่อยากไปหรอกมึง
ตานต้องถอดนั้นออกด้วยนี่
กูหาที่ไม่ถอด มันแพ้100เมื่อวันที่เป็นคนก็นะ คนเดียว ไม่ออกมาจากไหนอยู่มา กูยืนหลังกูไม่ต้องทำอะไรมากกู เห็นตัวมันแล้วเลย
ไอคนหลังแน่นๆนะ
ยืนรอ ตอนแรกกูจะไม่เตะแล้วก็จะให้คนอื่นเตะแทนกูรอเอาเงินอย่างเดียว พวกกูไม่มีใครรวมเงินเลยมาถึงมันบอกว่าให้รวมเงินรวมขัน ใครได้ก็เอาไปเลยกูเลยบอกว่าเราไม่ต้องบอกมันนี่หรอกเตะเสร็จก็ใครชนะไปเอาเงินเลยเราไม่ต้องรวมหรอกเรารอไปเอาอย่างเดียว ไปบอมบอมก็ได้เงินแล้ว คือพวกกูไป เดี๋ยว มันใหญ่อะ
มาร์คใส่ฟองน้ำมาทำไม
มันดังอยู่นะ
อืม
ผมยัดมาเมื่อกี้ เวลาฉีดตรงนี้
เออ
กูเลยยัดมาเมื่อกี้กูนี่เสียงดังกูยัดมามันหายเลยพอดี รถกลับไปที่ไหน
มันหมู่บ้านมันดีเลย ไม่รู้
อยู่ที่การนะฮะที่ให้แสน
ไม่ได้
ฉีดไม่ให้มันเอาตาม ก่อนเลยเวลาแย่งฉีดของ
ตูมกลับตีเท่าไหร่เมื่อคืน
3
แล้วไปเจอศพอยู่อันนั้นอีกนี่
ไม่เจอหรอก
ไม่ที่นะที่ไอ้ที่ คิดมาเอาเครื่องปั่นไฟอ่ะ
แล้วกูปาดสวย
นั่นแหละยัง
แต่พอปาดไปปาดมาเริ่มอยากจะยืดมันใส่กูปาดนี้ไง
เป็นฝาใหญ่นะมันเลย
นี่
ตั้งแต่บ่าย 2นะถึง 4-5 ทุ่มเลย
กูปาดอะไรกันเลยตอนนั้นบางปาดโชนเตลิดมาด้านหน้าก็เดียวกูบอกว่าปาดนิดเดียว
กูแย่อยู่ที่ไอ้ใส่แค่บาท
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม แค่ข่วง
ลงชุดหน้าสารเท่าไหร่
780
พร้อมใส่ยังไง
ไม่ค่าแรงต่างหาก
ค่าแรงต่างหาก
เออค่าแรงไม่กี่บาทหรอกนะ
เราซื้ออะไรใส่ไหม
มาร์คใส่แคมหรือยัง
แล้ว
เออ แคมเบอร์ 1หรือเบอร์ 2
แล้วก็เกิด
รถมาร์คไม่เปื้อนเลยเว้ยแน่นอนว่ะ
ขี่กับฝน
เออ
ถอดนี่ข้างหน้าเลยปะ
ถ้าฝนอย่างเงี้ยยิ่งไม่ได้ขี่เลย
เออ
ก่อนแล้ว
อ่ะตา
เอ๊ะ ตัว
งั้นเลย
ตัว
อะไรน้ำเขา
เมื่อวานนี่บุ้ม
อืม
ไฟเบอร์อยู่เงี้ยเลยปีออกเลย
ของพี่นะ ของพี่นะ
เกียร์เบี้ยวอ่ะเมื่อวานน่ะ
เป็นไร
ใส่กับน้ำเดี๋ยวข้างถนนเดี๋ยวแล้วจะหันหลังอ่ะ ดีนะแขนตึงไม่งั้นเลยร่วง รถควันออกอ่ะพุ่งเลย โอ
อันนี้เวลาฝนตกมันขี่ได้เห็นไหมถ้าน้ำ
้กเลย
ขี่ได้ไม่เป็นไรเอา
ขี่ได้
อันนี้มันอยู่สูง
อยู่สูงหน่อย
แต่อันนี้เปิดแล้วเปิดสุดแล้วแล้วจะว้า ไฟเบอร์อยู่งี้แหละปีออกงี้แหละ
ดีนะไม่หัก
เอาไอ้สองมือ เอาไงเดี๋ยวสิทองอยู่
เอามีดตัดเลยอย่าฝืนธรรมชาติ อ่า
เรื่อยๆโชะเลย
อ่า
บาดมือ
อย่าเลย
มือธรรมชาติบาดมือ ไม่รู้ว่าเขื่อน
ขึ้นสายสีนะขึ้นสายสีมีน้ำเต็มยัง
ปักธงชัยปักธงชัย
น้ำล้นยัง
เต็มแล้ว
ฮะ
ล้นนะล้นนิดเดียว
ขึ้นสายสีนะล้นไหม
ล้น
อ๋อก็ถือว่าดีแล้วงั้นมีน้ำใช้แล้วเนาะ
เอาไอ้สองมือไปจ้ะ
แต่ปักธงชัยเขื่อน
เออ ขึ้นเขาไม่ได้แตกแต่เขา
ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่า
ตรงไหนก็ได้
เปิดเพราะว่ามันจะแตก
เห็นไอ้พวกทางบุรีรัมย์เขาบอกว่าเขื่อนแตกนะ
อืม
ไม่หักเลย
หงายขึ้นบน
อยู่ฝั่งนู้นเหรออยู่ฝั่งนู้น
อันนี้ออกซ้ายดิ
ออกซ้ายเลย
เออ
ก็จะมาฟัง
กล้องทุกตัวมันออกซ้ายกับขวาแต่ตัวนี้ออกซ้าย
หาทรงเอา นะ
ไม่ตาลองหันมาทางนี้ดิ
ดู บอกดิ
ลองหันมาทางนี้
มาอยู่อย่างงี้
เออ
อยู่อย่างงี้
เออ
เริ่มแรกอีก
ชิมสิทิ้ง
นั่นแหละ
โทรศัพท์เขาไม่ใช่โทรศัพท์เราเออมั่วแล้ว
อ๋อ
หูเพี้ยนเนี่ยก็
หูเพี้ยนนะ
บ้องเลย วันวันระแวงแต่กับเมีย
เออ เป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไป
มันเป็นไรแล้วหยิบทำไมโทรศัพท์ ดูด้วย
ไม่
กลัวเมียโทรมานะดิ
ยี่ห้ออะไร
เราก็ใช้ได้อยู่นะ
ไม่เห็นเมียโทรมาตามมาคิดถึงเลยนะ
นั่นแหละ
คิดถึงน้องทอและเซ่
อ๋อแน่นมือพอ
เนี่ยกระทรวงยัง
กรองรุ่นเนี้ยสวยสวยที่สุดเลยมา สั่งแต่รุ่นนี้แหละมา มันแนบกับรถดี วันนั้นเอาของ modify มาไม่ค่อยสวย
เอา
ไอ้แบรนด์สั้นก็ดูเยอะแล้วนะ
อืม
ดู
เออเราบอกเลย
เนี่ยพอดีรุ่นเนี้ย มันงอสวยด้วย งอออกฝั่งซ้ายเนี่ยแหละมันพอดีมันอยู่กับตรงแตรมันบังนั้นนะ
นั่นส่วนมากก็สายไฟอยู่แล้ว
เออ
แต่เป็นผมนะผมจะทำงอแล้วผมโค้งออกมาอย่างนี้เลย
โค้งกลับนะ
ไม่ต้องดูอะไรเลยใช่ไหมพี่
เป็นตัวยูเลยออกมานี่โค้งนี่เลย
ดูแต่ข้างหลังใช่ไหม
วนนี่ไงวนนี่อยู่
เมื่อคืนย่างปลามาร์กเอามาให้เมื่อคืนนี่
นะปลาไม่ได้กินกับเขา
เอาขโมยไปไหนล่ะ
เดี๋ยวแน่
ไปเจอชิ้นนั่งจกตากันอยู่นะ
ไอ้แน่ว่างก่อนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวสีใหม่ของ
ฮะ
ไอ้ทองปันเงินน่ะ ไอ้ของไอ้พวกโยโกอะไรนะของซวยอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวแนวว่างก่อนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนสี
ตุ้มใส่นี่เลย
ทาสเดียวที่กูยอมเป็นคือทาสผี มันประเทืองอยู่
นี่สายเลย
ไม่เคย
ใส่ไอ้ใหม่
หืม
ใส่ใหม่ไปข้างหน้าแต่สอดทิ้งไว้นี่
อ๋อ เดี๋ยวยังไม่ได้ใช้
จบจาบเลย
เหรอ
ตายมาถาม
เปิดร้านสายนะเราเนี่ย เดี๋ยว
สาให้ตาลมั่ง
โอ้สายตาลเนี่ยแชมพูประมาณ3 ขวดอะ
โอ้สี่พี่
ขนาดยังดมขับไม่พอได้แล้วพี่ บนเขา
เดี๋ยวพี่ถอดก่อนอันนี้ไหมครับ ถอดนี้ก่อน
ทางนี้ยังไม่เข้าเด้อ
เดี๋ยว
ทางนี้ยังไม่เข้า
งั้น
เออ
เอาเครื่องมือออกก่อน
อืม
เข้ายัง
เรียบร้อย
อืม
เดี๋ยวร้อนคือ
ใส่น็อตซ้ายขวาก่อนตาล
เดี๋ยวอีกทีก่อน อีกทีทอง
อืม โอเคเลย
เดี๋ยวดู
โอ้พายุจนถึง25เลย
จะได้เกี่ยวข้าว
เออนั่นแหละ
บ้านอื่นก็
เหมือนกันทั่วประเทศ
19 20
อยู่ลูกใหญ่
ตอนแรกว่า20เราไป
ลูกที่5แล้ว ปีนี้พายุเข้า5ลูก
กลมมั้ง
เออสวยงาม ตานด่านน็อตอีลือซันเด้ย ไล่มาทีละตัว เออ เออ
โดนหลังการช่าง
สีฟ้า มาร์กสีเดิมสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
พี่น็อตตัวนี้เหรอ
เฮ้ยใส่นั้นก่อนดิหรือมาร์กเปลือยมานี่
เลยมา
เคยมานะ
เลยมา
มีเป็นท่อนล่างนี้เฉย
เวลาขี่ตากฝนอีกเรียบร้อยไอ้ผ่าน้ำนี่
เออ เออ
แสดงว่าเอาไฟเบอร์ตัวนี้ไปทำสี
นี่มี2-3 พันเดียวเนี่ย
ไฟเบอร์นี่เยอะของมาร์กอะ
ผมซื้อไปเรื่อย
ซื้อเรื่อย
ทำไมมันก็
ใช่อันนี้ทำสี โซ่บ้านมี2 ชิ้น 3 ชิ้น
อันนี้ตัวไฟเบอร์ตัวไหนนะตัวเดิมเหรอ
อีกคันนึงของน้องผม
ของงานเลย เป็นสัตว์
ก็จะบอกจานมา
เอ๊ะว่าจะหาตอนเช้าต่อมั้ง
แล้วที่ประคนชัยเจอศพไหม
เจอ
ใครเป็นคนหาเจอตูมนี่
ฟังเราหน่อยสิ
นี่
ลูกไอ้ไม้ตัวนี้เท่าไหร่นะลุง
เสียงอะไร
อันนี้เท่าไหร่นะ
190มาเจ้าแปะไหนล่ะ วัดใหม่เอ้ยวัดแบต แปะแถวนี้มา
ตรงไหนวะบัตร เก็บไว้ เก็บไว้ใส่กรง
น็อตทองทั้งคันนะนี่ ใช่ธรรมดาเลย มาร์กนี่ ไล่น็อตทองเลย ช่างฝั่งนี้ก็ใส่ผิดใส่ถูกอยู่นั่นแหละ
คิดถึงน้องโพน
นอน จ้า นอน คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
จะเป็นอะไรโคยาง
อ่ะทางนี้
ใช่ไหม
ขากลับมาน้ำท่วมโคกยางเกือบคว่ำเหมือนเมื่อคืน
นี่ นี่
มีความน้องอยู่
คุกยางเองนี่
อืม
ไอ้ตรงถนนน่ะ
ตรงสวนตะไคร้นะ
เออท่วมแต่ตรงนั้นแหละ
ดีนะแม่ง รถ หนัก
เออ
เพราะรถขนของไงผม
ขับมาเร็วนี่
กับหมวดมาก่อน มีถังมีตะกัวมีชุดดีนะมันหนักแล้วพวกทุ่นพวกอะไรเนาะ
ขี่มอไซค์มาบ่
เยกระบะมาจะกลับ
อ๋อกระบะสีดำมันแหละ
สังขะ ก็จำพ้นชายก็ไปสังขะต่อที่
มันอยู่ในสารเนี่ย
แน่นเลยอ่าน
มันจะเป็นอะไรไหมเพื่อผม
แน่นเปี้ยเลย
เอานี่แต่โฟมเลยนี่
สารเขาเนี่ย
ไม่เป็นไร
น้ำเข้าไม่เป็นไรใช่ไหมเข้าไม่เป็นไร
น้ำเข้ามันก็อย่าให้เข้าอ่ะ
มันไม่เข้าหรอก
ไม่
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
ไม่เป็นไรหรอก
บัง
หลีกเลี่ยงน้ำหน่อย
มากไม่เข้านะ เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าเยอะเลย
เออ กรองก็เก็บ
ตอนล่างกับบางๆเลยจะต้องเคลียร์มันยังไงก็ไม่เข้า
สตาร์ทมันติดอยู่ทุกวันไม่หนังเลยไม่รู้ปัญหาอะไรอยู่เฉยติด
ก็แต่อารมณ์
เออแล้วแต่ลมจริงๆสตาร์ทง่ายด้วยสตาร์ทติดเลย
ฮะลองดิตาน
เสียงตัน
สตาร์ทติดง่ายเลย
เออตานติดง่ายเลย
บางทีเงียบๆเลยสตาร์ทติดติดเองเลย
ให้ตานถอยก่อน เออนี่แหละ อ่ะเรียบร้อย